สวัสดีครับทุกครับ FC มะยูสคาร์นะฮะกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่กันที่เดิมเลยนะฮะเป็นวันที่ 7 เดือน 8 นะฮะ2566 นะฮะเวลาประมาณ เที่ยงครึ่งนะครับวันนี้นะครับมีรถกระบะนะฮะ4ประตูยกสูงนะครับมาเสนอ นะครับนี่เลยนะครับเป็นตัว กระบะ นะครับขวัญใจมหาชนนะฮะ กับเจ้าตัว Isuzu D-Max 2.5 นะครับ Super Platinum นะครับปี 2010 นั่นเองนะครับเป็นตัวหน้าข้าวหลามตัดนั่นเองนะได้เป็นสีขาวมุกนะครับตัวท็อปเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ DDI iTech นะครับนี่เลยนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับคันนี้ก็เป็นรถนะครับรถบ้านนะครับลูกค้านำมา turn นะครับ นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับได้หมดเลยนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ 375,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อสดไม่มี VAT นะครับไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะราคานี้พร้อมโอนเลยนะครับก็นะครับเข้ามานะครับทักทายพูดคุยกันก่อนได้นะครับว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆก่อนก็ได้เลยนะครับนะราคา 375,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะตัวรถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ สภาพที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นรถสภาพที่เพิ่งเข้ายังไม่ได้ ปรับนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพใดยังไม่ได้เก็บงานนะครับอันนี้ก็คือล้างนะครับมาถ่ายคลิปก่อนนะครับในส่วนตัวยางคันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะครับมิชลินปี 2021 นะตัวรถสีขาวมุกนะฮะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นโฉมไฟหน้าข้าวหลามตัดนั่นเองนะฮะโคมไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ใสๆเลยกระจังหน้าสีโครเมียมมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรนะสวยนะรุ่นนี้นะครับสวยมากนะครับในส่วนตัวสีอันดีไซน์ออกมานะสวยเลยนะครับเป็นรุ่นที่ Isuzu ขายดิบขายดีเลยนะช่วงนั้นนะครับสำหรับเจ้าตัว Super Platinum นะครับปี 2010 แท้ไม่ใช้งานอยู่ที่ 130,000 กว่าโลนะครับเป็นเกียร์ manual 4ประตูยกสูงนะครับนี่เลยนะฮะ นะในส่วนตัวริ้วรอยนะครับ ก็ไม่เยอะ นะครับเดี๋ยวเราตรงนี้ไปเก็บงานให้นะครับเก็บงานให้ นะใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ยางก็จะเป็นยางมิชลินนะครับดิสเบรกคู่หน้า นะครับปี 2021 นะในส่วนตัวยางนะช่วงลงช่วงล่างนะฮะลูกค้าเดิมๆนี่นะครับไม่มีสนิมนะครับนะขับดีมากนะครับบันไดข้างนะฮะก็ได้สเปคเดิมโรงงานนะครับเป็นตัว Hi-Lander กระจกนะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้ นะตัวรถ4ประตู ทรงสวยนะทรงเขาสวยแล้วก็สีแบบ เดิมเลยนะครับเดิมจากโรงงานนะครับนะ นี่เป็นสีขาวมุกนะครับนะ นี่เลยนะครับมีแคลรี่บอยมาให้นะครับ ติดมาให้แล้วนะครับตะเข็บต่างๆเดิมๆนะครับดู ช่วงลงช่วงล่างนะครับสวยๆเลย นะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบ ด้านหลังก็นะครับมีสติ๊กเกอร์เพจต่างๆอยู่ครบนะตัวนี้เป็นตัว EBS นะครับ ABS EBD นะครับนี่สวยแล้วนะครับผมมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย นะ375,000 บาทผมว่านะครับ นะการใช้งานต่างจังหวัดนะคุ้มนะแล้วก็มีแคลรี่บอยนะครับผ่อนอยู่ 8,000 นะครับ ผ่อนอยู่ 8,000 ได้รถกระบะ4ประตูนะ ยกสูงด้วยนะครับยางปีใหม่แล้วเป็นรถบ้านด้วย นี่เลยนะครับสวยๆนะครับกันชนหลังก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างนะลูกค้าโหยางอะไหล่ดูดิ นะครับใหม่มากนะฮะยางอะไหล่ใหม่มากนะช่วงล่างไม่มีสนิมเลย นะครับนี่เลยนะครับสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะที่ นะครับเสรีไทย70อยู่หน้าปากซอยนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับผมบอกได้เลยนะตัวนี้นะครับ สีไม่น่าเกลียดนะฮะสีไม่น่าเกลียดเลยนะครับสีสวยเลยแหละนะฮะสวยเลยแหละนะครับในส่วนตัวรถบ้านอ่ะปี 2010 นะลูกค้าดู สีไม่น่าเกลียดไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะ สวยนะครับสวยอันนี้คือมาดูกันพร้อมกันเลยนะผมก็เพิ่งมาดูวันนี้แหละพร้อมลูกค้าเลยนะครับแล้วก็คันนี้ภายในนะครับจะได้เป็นสีครีมในส่วนตัวตรงนี้ลูกค้าคนเก่าเขาทำมาแล้วนะครับเบาะทำเป็นเบาะหนังแล้ว เข้าท่านะครับคันนี้เข้าท่ามากนะครับนะผ่อนอยู่ 7,000 ซื้อสดนะไม่มีแหวกนะมาคุยมาต่อรองราคากันได้นะครับนี่เลยพวงมาลัยสีก้านนะครับเกียร์ออโต้เกียร์แมนนวลนะครับ นี่สวยๆนะครับสวยเลยสวยเลยแหละนะฮะ ตัวนี้สวยเลยแหละนะครับนะมาดูตะเข็บกัน นะตะเข็บ SR คือดีอ่ะลูกค้านะคือดีมากนะครับน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับ นะรถปี 2010 สภาพแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับกุญแจรีโมทนะครับ นี่เลย กระจกไฟฟ้าโอ้พับไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้อีก นะครับนี่พวงมาลัยสีก้านนะตัวนี้ยังไม่มีแอร์แบ็กนะครับ นี่เลยนะครับ สวยสวยสวยนะฮะนี่นะครับ ไมล์ 135,000 โอ้สตาร์ทชึกเดียวเลยนะครับมีกล้องมาให้ด้วย นะจอก็จะเป็นจอแบบ touch screen แล้วนะฮะ นี่เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าสวยนะลูกค้านะครับไม่น่าเกลียด นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ นะครับนะเรามีรับประกันตัวเครื่องยนต์เกียร์นะครับนะกล่อง ECU ให้อีกนะครับ3 เดือนนะฮะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกนะครับ1 ปี นะกรุงเทพปริมณฑลเดี๋ยวส่งให้ฟรีอีกนะใครสนใจกินกลางมาได้เลย ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะน่าสนใจอ่ะ เป็นกระบะที่ปี 2010 นะคุ้มมากนะในส่วนตัวเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับในส่วนตัวรถเนี่ยดูไฟนูไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับเลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ ตัวนี้มาดูห้องเครื่องกันนะครับ เนี่ยน็อตไม่มีขยับด้วยลูกค้าดูดิ น็อตเดิมอ่ะแก้มเดิมนะครับ นะฮะแก้มเดิม ตัวฝานี้นะครับเขาน่าจะถอดออกเพราะเขาใส่ท่อนี้มานะครับนะแต่ตัวเครื่องเดิมไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะ เครื่องแบบนิ่งนะเงียบ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 4JK1 นะฮะ นี่เลยนะฮะ สวย เฮ้ยเขาท่านะฮะลูกค้า นะครับก็ฝากด้วยใครที่สนใจนะโทรมาคุยเลยนะครับนะหรือว่ากลัวไม่ทันนะครับสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลย นะเบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับนะ 2.5 Super Platinum นะครับปี 2010 นะตัว Hi-Lander 4 ประตูยกสูงนะครับไมล์ใช้งาน130,000นะราคาอยู่ที่ 375,000 บาท โทรด่วนเลยนะครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ